ตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง ตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวในการจะได้มาซึ่งเงินทองที่เขาต้องการนั้นมักถูกชักจูงด้วยความคิดเห็นของผู้อื่นง่ายเกินไป เขามักจะไปรับเอาคำนินทาข่าวลือความคิดเห็นของคนอื่นและรายงานข่าวซึ่งมีผลต่อความคิดของตัวเอง ความคิดเห็นเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดในโลก ทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นมากมายที่พร้อมจะเล่าให้กับใครก็ได้ที่จะฟังในเวลาที่ต้องตัดสินใจ ถ้าคุณถูกถูกคนอื่นชักจูงได้ง่ายเกินไป คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการแปรเปลี่ยนปณิธานให้เป็นเงินทอง ถ้าคุณตกอยู่ในภายใต้อิทธิพลความคิดเห็นของคนอื่น คุณจะไม่มีปณิธานของตัวเอง จงเก็บรักษาข้อเสนอแนะของตัวคุณเองไว้ เมื่อคุณเริ่มต้นนำหลักการไปปฏิบัติ จงเป็นตัวของตัวเองในการตัดสินใจและมั่นคงต่อไปในการตัดสินใจของคุณ อย่าให้ใครมาทำลายความมั่นใจของคุณเว้นแต่ทีมงานระดมความคิดของคุณเท่านั้น และคุณต้องมั่นใจว่าคุณได้เลือกคนในทีมงานที่มีความเห็นอกเห็นใจและมีวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกันไม่ยกเว้นว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือญาติซึ่งมักเป็นอุปสรรคกับเราด้วยความคิดเห็นและบางครั้งก็เยาะเย้ยคิดว่าเป็นเรื่องตลกขบขันผู้คนหลายชายหญิงนับพันรู้สึกต่ำต้อยไปตลอดชีวิตเพียงเพราะคำพูดที่ไม่ระวังของบางคนไปทำลายความมั่นใจด้วยความคิดเห็นหรือการเยาะเย้ยคุณมีสมองหรือจิตใจของตัวเองจงใช้มันและกล้าตัดสินใจด้วยตัวเองถ้าคุณต้องการข้อเท็จจริงหรือข้อมูลจากผู้อื่นเพื่อช่วยในการตัดสินใจควรหาข้อมูลอย่างเงียบๆโดยอย่าเปิดเผยเป้าหมายของคุณออกไปมันเป็นธรรมดาของคนที่คิดว่าตัวเองมีความรู้มากมักจะพยายามแสดงออกว่าตัวเองรู้มากกว่าจะลงมือทำคนพวกนี้มักพูดมากแต่ฟังคนอื่นน้อยแต่คุณปรารถนาจะมีนิสัยกล้าตัดสินใจก็จงเปิดหูเปิดตากว้างๆไว้และปิดปากของคุณคนที่พูดมากมักไม่ค่อยทำถ้าคุณพูดมากกว่าฟังคุณอาจจะพลาดความรู้สำคัญที่อาจเป็นประโยชน์มากสำหรับคุณการพูดมากเกินไปอาจทำให้คุณเผลอเปิดเผยแผนกการและเป้าหมายของเป้าหมายออกไปให้คนที่อยากเห็นคุณพ่ายแพ้เพราะว่าเขาอิจฉาคุณ จงจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณเปิดปากพูดพูดคุยกับผู้รู้ คุณอาจจะแสดงตัวเองมีความรู้มากมายแล้ว หรือจะแสดงให้เห็นเขาเขาว่าไม่มีความรู้สัญลักษณ์ของผู้มีสติปัญญาที่แท้จริงคือเงียบและถ่อมตนคิดไว้ในใจเสมอว่าทุกๆคนก็เป็นเหมือนคุณ คุณคือแสวงหาโอกาสที่จะทำเงิน ถ้าคุณพูดคุยเกี่ยวกับแผนการของคุณง่ายเกินไปคุณอาจต้องประหลาดใจเมื่อได้เรียนรู้ว่ามีคนเอาชนะคุณได้ง่ายๆด้วยแผนการที่คุณพูดออกไปนั่นเอง จงให้การตัดสินใจแรกของคุณเป็นการปิดปากเงียบแต่เปิดหูเปิดตาไว้เถิดเพื่อเตือนใจตัวเองจงทำสำเนาบทกวีต่อไปนี้ไว้บนกระดาษแผ่นใหญ่ในที่ที่คุณมองเห็นได้ง่ายทุกวันจงแสดงออกด้วยการกระทำก่อนที่จะประกาศให้โลกรู้ถึงสิ่งที่ตั้งใจไว้หรืออีกความหมายหนึ่งมิใช่คำพูดแต่เป็นการกระทำต่างหากที่มีค่าคุณค่าของการตัดสินใจขึ้นกับความกล้าหาญที่จะใช้มันการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะรับใช้องค์กรอาจต้องเสี่ยงถึงชีวิตการตัดสินใจของลินคอล์นคือการประกาศเลิกทาสให้อิสรภาพแก่ชาวอเมริกันแอฟริกัน ซึ่งการกระทำของเขาทำให้เพื่อนและผู้สนับสนุนทางการเมืองนับพันคนเป็นปฏิปักษ์กับเขาเมื่อผู้ปกครองรัฐเอเธนส์ให้โชคให้โซเครติสเลือกระหว่างการยกเลิกคำสอนของเขาหรือความตาย โซเครติสตัดสินใจดื่มยาพิษมากกว่าจะยอมทรยศต่อความเชื่อของตัวเองนี่คือการตัดสินใจที่กล้าหาญยิ่งทำให้ผู้คนได้มีสิทธิและเสรีภาพในความคิดและการพูด